สิ่งที่ผู้นำต้องมีคือคำว่า Empathy คือคำว่าเห็นอกเห็นใจ ตัวพี่ต้าร์เองแล้วได้เรื่องนี้จากคุณแม่ จะอยู่กับคุณแม่ตั้งแต่เด็ก แล้วสิ่งที่แม่จะมักจะบอกตลอดว่าลูกตั้งแต่เรียนเลยนะ ทำอะไรก็ตาม อย่าคิดแค่เรา แต่ต้องคิดเผื่อเพื่อนด้วย คิดด้วยว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง เพื่อนคือกระจกสะท้อน แต่เราต้องไปอยู่มุมนั้น แม่จะบอกว่าอะไรก็ตามที่เรารู้สึก คนตรงข้ามเราก็รู้สึกเหมือนเรา เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เรื่องดีๆกลับมา มันเป็นกฎสะท้อน ลูกขว้างลูกบอลลูกขว้างไปสุดท้ายมันกลับมาอยู่ดี เพราะฉะนั้นทุกเรื่อง ต้องดูว่าเขารู้สึกยังไง เอาตัวเราไปจำลองในสถานการณ์ แม่ก็จะบอกอย่างนี้ตลอด วันที่เป็นผู้บริหารวันที่เป็นผู้นำแม่ก็จะถามตลอดว่า ทีมเป็นยังไงบ้างลูก คนนั้นเป็นยังไงบ้างลูก และแม่ก็ยังย้ำคำเดิมว่า เข้าอกเข้าใจเขานะลูก เห็นอกเห็นใจเขานะลูก แล้วแม่จะเป็นคนที่แบบแม่ใจดีมาก แม่จะเห็นอกเห็นใจทุกคน ลุงรปภในหมู่บ้าน แม่ค้ามาขายแม่จะบอกเสมอว่าบางอย่างบางสิ่งบางอย่างแม่ไม่ได้ซื้อเพื่อแม่ แต่แม่รู้ว่าเขากำลังเดือดร้อน แม่ซื้อเพื่อเขา และแม่จะเห็นอกเห็นใจทุกคน เพราะฉะนั้นความรู้สึกนี้ถามว่าเรื่องการบริหารเรื่องของใจคนสูงสุดคือคำว่าใจนะครับ คือคำว่าเห็นอกเห็นใจ เพราะฉะนั้นในยุคนี้ Empathy สำคัญมากคือคำว่าเห็นอกเห็นใจครับ